อาสายไว้สายไว้ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดังก็ดังแต่ใจ เราอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อหัวใจและลอยคอยหา เห็นเป็นลูกเจ้านาที่คอยอยากจะพออยากมามันหมายคอยแรมเปียน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนได้ที่แพงแม่งไอจะกลับมาแล้ว หมดรอบแล้วขอบคุณค่ะ
ไม่พูดอ่ะ ตายหน้าทำไมนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณบัตรธรรมดาทุกๆใบที่มอบให้นะครับขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับมาลัยออนไลน์มาลัยน้ำใจนะครับที่มอบให้ด้านหน้าเวทีนะครับนะ อุ้ยวันนี้นกรวยเว้ยนกรวยเว้ย หน้ามาหรือเปล่าหน้ามาเอานะใครมาปักให้หรือเปล่า นะครับขอบฮะอะไรนะ นะครับรักโอ๊ตคิดถึงโอ๊ตซื้อเนยกรอบด้วยนะครับ อ๋อ อุตส่าห์ประชาสัมพันธ์ให้แล้วเนี่ย นะครับท่านใดนะครับที่อยากร่วมสนุกนะครับในรอบถัดไปนะครับก็เป็นรอบบัตรธรรมดาอีกสักรอบหนึ่งนะครับรอบหน้าเราเหมาให้นะครับนะ รอบหน้าเราเหมาให้ป่าย้อมยังมีบัตรอยู่ไหมบัตรยังมีไหมขึ้นได้เลยนะครับท่านที่มีบัตรขึ้นได้เลยนะครับรอบนี้เราจัดกันในจังหวะตะลุงนะครับเราจัดลำซิ่งนะครับเราจัดสามช่าให้นะครับท่านใดอยากร่วมสนุกในจังหวะตะลุงของพี่เปียกสังทองสีใส นะครับนะก็เรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญพรุ่งนี้พี่อุ๊ดโฆษณานะครับก็ไปสัมภาษณ์กับทีมงานลำวงหวานเจี๊ยบด้วยนะ <laughs> อ๋อติดต่อพี่อู๊ดไปใช่ไหมได้อ๋อการโฆษณารำวงมันเป็นยังไงใช่ไหม นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีพี่เป้งด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลากันนะครับรอบนี้ในจังหวะตะลุงครับ
ขอบคุณแฟนๆทั่วแคว้นแฟนๆสังทองช่วยกันแลมองสังทองนักร้องคนเก่ากลับมาอีกทีคราวนี้รับรองไม่เบา อย่ามัวนั่งเศร้า จับเจ้าอยู่เลยแฟนแฟนฟังเพลงตะลุงลูกทุ่งของเราชาวไทย ฟังไปเต้นไป สุขใจหัวเราะยิ้มแป้น สนุกร่าเริงบันเทิงและถูกใจแฟนๆสนุกเหลือแสนแฟนๆเขาคงสั่งทอง คุณติ๊บคุณต้อยคุณน้อยคุณแม่คุณเก่งคุณเอกันเองมีเพลงไม่เป็นทองกลับมาเถอะนะ กลับมา รับฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองในความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงและน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะนอ อย่ามัวงอนงอนี่นา รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงแต่แฟนตัวนา กรุณาเมตตาสังทอง คุณติมคุณไต คุณน้อยคุณแม่คุณเก่งคุณเอกันเองมีเพลงไม่เป็นสองกลับมาเถอะนะ กลับมา รับฟังสังทองทั้งเต้นและร้องช่วยมองในความเมตตา ไม่ขออะไร ขอเพียงน้ำใจก็พอ กลับมาเถอะนอ อย่ามัวงองอนี่นะ รับฟังเหมือนเดิมช่วยเพิ่มแรงใจเมตตาฝากเพลงแต่แฟนตัวนา กรุณาเมตตาสังทอง
ในจังหวะรำซิ่งกันสักรอบหนึ่งนะครับ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมา จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน ที่รง ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบใต้ตาคม เมื่อพี่จ้องมามอง จากนานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่คง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกไม้และลืมดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกภาษาแล้วสิขอน้องแต่งงานเพื่อสุบาสิขอแต่งเปียวว่าสำเนาสำนวนละมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววเราตีหูน้องอยู่เสียงยังแววเราตีหูน้องอยู่คำที่บอกให้โหมันรักน้องเสียใจผูกรักไว้ในโบรักสีดำเลยบ่จดบ่จับเราใจใส่ใช่นำ ถึงวันนั้นไม่ใช่มาเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝันจะมองหนุ่มใด ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มบอกเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันละไม่พันสายตา ว่าน้อง ที่จริงละไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันละไม่เสื่อมศรัทธายังจำละคำมันสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำมองดูโบผู้ผมเป็นปมโบสีชมพูแต่โบผูกใจน้องทำไมละเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงคือขอคือคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนจะเกิดละเมอหาว่าเวคนจะเกิดละเมอหาว่าเว อกจะได้ปัญญาคิดหอมหน้าละไปละท่าอยู่ใส่น้องมาได้ใครรักตะกินนางตะลินต้องหมอนละมอนนอนเป็นเบือเจ้าเดือเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปักผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปักลางหัวใจคู่อโดช้ำทุกคืนของฟ้าจะเข้าให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นบอกผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้ำตาสะเทือนเอาไปอย่าให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน ระบนในความเจ็บความช้ำ ระบนในความเจ็บความช้ำรักสีดำมาทำน้องมองมนส่งขึ้นคนบอกลบให้เกลียงเสียงว่าว่าบ่จะจำน้องมาซ้ำละคนซบตายราคาลองคอยหัวใจ ก็
สุดยอดคุณแม่สิริพร ทิ้งท้ายมาธรรมดารอบนี้ในจังหวะสามช่ากันบ้างนะครับ
10 ปีที่ใต้ห้าวห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพระบาน เฮาคนไทยใหญ่กันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อไตดำเฮา นา10 มาปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายสู้เตาสลา เพื่อนเคยอยู่อูเคยนอนต้องจอนจำลา ไป ปานา น้ำตาตายไหล10 มาปีไตดับเฮาเสียแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองหมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตาได้สั่งสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไกล ตายเสียดายเด้15 ปีที่ใต้ห้าวห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพรางบ้าน เอาคนไต ใหญ่กันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อไตดำเฮา นา10 มาปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายสู้เท่าสลา เพื่อนเคยอยู่อูเคยนอนต้องตอนจำลา ไป ปานา น้ำตาตายไหล10 มาปีไตดับเฮาเสียแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองหมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตาได้สั่งซาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากไกล ตายเสียดาย เด้
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างลงจากเวทีนะครับผมมีเกมสนุกๆเล่นกับนักร้องสาวประจำทีมงานด้วย
อะไรอย่างหนูตื่นเต้นไหม
คุณครูรู้ไหม คุณครูรู้ไหมว่าลิงอะไรอยู่ภาคใต้
เอ้ย หนูรู้
คุณครูรู้ไหมว่าลิงอะไรอยู่ภาคใต้
อยู่รู้อยู่
ลิงอะไรฮะ
ลิงอูลังอยู่ตังใช่ไหม
แต่มีคนตอบว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ลิงทำพรื้ ผมอยากเห็นหน้าจริงๆว่าคนไหนว่า
คนไหนวะพี่
คนไหนเสื้อขาวๆเสื้อขาวๆสบายสบายกำลังแอบกำลังหลบกำลังหลบกำลังหลบ มีกลมหน้าหน้าแดงเลยนะ คิดเขาคิดก่อนตอบไหมไอ้ลิงทำพื้เนี่ยลิงทำพื้
เขาคิดแล้ว
ผมนั่งกาวัวอยู่พักหนึ่งเอ๊ะอะไรวะลิงทำพื้
แล้วมันแปลว่าอะไรคุณพี่
ผมก็รู้ ต้องไปถามนู่น คนเสื้อขาวยิ้มหน้าแป้นอยู่ลิงทำพื้ นักร้องยังขำอ่ะ แสดงว่าพี่ปิงนี่ต้องมีมุกติดตัว นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกทีมงานเลยนะครับที่มาร่วมสนุกนะครับในงานตังกงฟู้ดแฟร์นะครับในครั้งที่2นะครับปีที่2นะครับประจำวันที่20 สิงหาคมนะครับวันนี้นะครับก็ยังเหลืออีก3ค่ำคืนด้วยกันนะครับในค่ำคืนวันที่21นะครับ22และ23นะครับยิ้มอะไรเจ้าของ YouTube เก็บล้านแล้วเลยเก็บล้านแล้ว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านบัตรกันสักนิดหนึ่งนะครับบัตรเหมารอบนี้นะครับนะมาจากป้าแอดนะครับสมุทรปราการนะครับเหมาให้ทีมขวัญใจตันกงนะครับคุณยายแอดนะครับจากสมุทรปราการด้วยนะครับ FC ของน้องลูกหมีนะครับเหมาให้2ใบนะครับ FC ของน้องมุกหมวยนะครับเพชรโสภานะครับเหมาให้2ใบนะครับพี่หมวดนะครับพี่หมวด FC ของเพชรโสภาเหมาให้2ใบนะครับแล้วก็ FC ของน้องไอรินนะครับเพชรโสภาเหมามา1ใบนะครับ FC ของน้องอุ้มเพชรโสภา1ใบและใบสุดท้ายมาจากป๋าเพลินนะครับเหมาให้เพลินพิษนะครับ1ใบด้วยกันนะครับเอาเป็นว่ารอบนี้นะครับไม่ต้องเสียบัตรเสียตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่ๆเพื่อนๆมิตรรักนักรำทุกท่านนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีร่วมสนุกด้วยกัน
และก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนสวยด้วยแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่าบ้านนอกก็ซาเอาขึ้นชื่อว่านาฟ้านารถแห่ ไปบุรีมาก่อนแล้วแต่นอสนโนแค่ อากู แม่สยาม สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนละสวยอยากเป็นคนละถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกรอบได้ไหมนะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนละสวยอยากเป็นคนละถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นว่างามเนาะจังแม่นว่างามเนาะจังแม่นว่างามเนาะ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  เยี่ยมเยี่ยม
จากนักร้องสาวอีกสักเพลงกันแล้วกันนะครับ
ยายแลมไอตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไวจับพอดี พอทุ่มต้องแต่งองค์เยืองกายจับแถวเรียงรายมาไปดูของดี ไอ้ลมหนาวก็พัดมายามราตรีใจลำโซพี่ก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแลมมานานๆต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเราความหลังยังจำแกสู้ทนทำมาเก็บงำมาหลายปี พอถึงคืนต้องมายืนละเลงอะไรลำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆมายากายาสายเอวก็มียาซ้ายที่ขวาที่ละคืนละกี่กะตัง โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ ละนา
ขอบคุณลิงอุลังอยู่ตังด้วยนะครับ
เรามาเขาเผินนะคุณพี่นะ เยี่ยม เอวมาเอวมา เยี่ยม เยี่ยมเฮ้ยเยี่ยม บัดนี้ยายแหลมมาแกเรา ผมยาวสีขาวก็จัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเวียวใจ
เอวมา
เป็นอาทิตย์ที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ซ้ายไว้ซ้ายไว้โยกไว้โยกไว้เด้อพี่เด้อ มา อาจารย์อาจารย์ เตรียมเอวเตรียมเอวอีกรอบมา มา เยอะเยอะเยอะ บัดนี้ยายแล้วมาแกเรา ผมยาวสีขาวเขาจังหมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักไม่รู้คอยนั่งพัดเรียวใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังอ่างดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
เอาโยกย้ายใส่พวกกันต่อแล้วกันนะครับผมเมลอนเมลอนเว้ย เพื่อนฉันคนนี้มันชื่อเอเมหอยใหญ่
อ๋อยัง
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปกินเที่ยว โอ้เธอที่ไหนไม่มีทางคงมีคนเดียวว่ะเอาแหละแค่นี้ไม่เส้นกำเนิดแน่เชียว ก็แม่แล้วมันก็เลยตาแลมแดนแดนเธอบอกอีนี่ยังมีแฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง
ทำยังไงดี
คนสายต้องมาคนสีต้องมาก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นแล้วมาได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้โอ้ยอยากบักแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรื่องแกใจเพื่อนๆบ้างไหมอีไม่ใช่